ผลตรวจนะครับก็ออกมาค่อนข้างดีครับค่าเม็ดเลือดต่างๆนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมค่ามะเร็งเต้านมนะครับก็ไม่มีสวัสดีครับหมอไบร์ทนะครับแพทย์แผนไทยประจำคลินิก AVATAR CLINIC สาขาเดอะไบนะครับวันนี้หมอก็จะมาแชร์เคสประสบการณ์ในการรักษาของหมอนะครับคือคนไข้นะครับกังวลในเรื่องมะเร็งเต้านมนะครับผมแล้วก็ตรวจเจอนะครับก็คือคลำเจอก้อนนะครับบริเวณใต้รักแร้นะครับคนไข้ก็เข้ามาปรึกษาหมอนะครับอาการเริ่มแรกนะครับที่คนไข้ทักเข้ามาปรึกษานะครับก็จะมีอาการเจ็บจี๊ดๆนะครับบริเวณก้อนนะครับเจ็บบริเวณเต้านมเวลามีประจำเดือนก็จะมีก้อนนะครับโตขึ้นเนาะแล้วก็เวลาประจำเดือนหายไปหาก้อนก็จะยุบฝ่อเล็กลงเงี้ยคนไข้ก็เลยมีความกังวลว่าอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมไหมหรือว่าจะเป็นก้อนซีสต์อย่างเงี้ยครับผมหมอก็เลยวางแผนในการรักษานะครับโดยจัดตำรับยาที่เข้าไปรักษาป้องกันนะครับพวกกลุ่มเชื้อมะเร็งแล้วก็ยามุ่งเป้านะครับก็หมอก็จะมุ่งเน้นไปรักษาบริเวณก้อนซีสต์ที่คนไข้เป็นนะครับแล้วก็จะมียาในเรื่องของตัวบำรุงนะครับเรื่องระบบเลือดนะครับผมแล้วก็จะมียาขับพิษล้างพิษนะครับก็ให้คนไข้ไปทานนะครับหนึ่งเดือนนะครับผมจากนั้นนะครับหมอก็ติดตามอาการคนไข้ครับวัดผลประเมินผลกันนะครับในทุกๆเดือนนะครับหลังจากคนไข้ทานยาไปแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับอาการที่คนไข้เป็นอาการเจ็บจี๊ดบริเวณก้อนซีสต์นะครับบริเวณเต้านมเนี่ยอาการก็ลดลงนะครับผมหมอก็ให้คนไข้กินยาต่อเนื่องนะครับเพื่อประเมินผลให้คนไข้เนี่ยฮะอาการดีขึ้นก็ให้คนไข้หลีกเลี่ยงอาหารแสลงนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดของหมักของดองนะครับคนไข้ก็ปฏิบัติตัวดีครับผมหลีกเลี่ยงอาหารแสลงทุกชนิดนะครับอย่างที่หมอบอกพักผ่อนให้มากขึ้นครับนอนเยอะขึ้นเนาะแล้วก็ดื่มน้ำออกกำลังกายให้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับในเคสของคนไข้เคสนี้นะครับหมอก็ติดตามอาการคนไข้นะครับประมาณหนึ่งปีนะครับผมก็อาการที่เคยเป็นในอาการแรกๆที่คนไข้เข้ามาเนาะอาการเจ็บคัดเต้านมบริเวณเต้านมก็ลดลงไม่มีนะครับผมแล้วก็บริเวณก้อนนะครับบริเวณใต้รักแร้อย่างเงี้ยฮะก็ยุบลงนะครับขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะครับผมอ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับหมอก็ปรับยานะครับให้คนไข้ไปทานนะครับก็จะเป็นในกลุ่มตำรับที่ป้องกันนะครับยับยั้งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนไข้ฮะกลับมาเป็นอีกนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับคนไข้ก็ได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับผลตรวจนะครับก็ออกมาค่อนข้างดีครับค่าเม็ดเลือดต่างๆนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมค่ามะเร็งเต้านมนะครับก็ไม่มีค่าอื่นๆก็ไม่มีความผิดปกติของร่างกายครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาสุขภาพและก็กังวลในเรื่องของก้อนซีสต์หรือว่ามะเร็งเต้านมนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาได้กับหมอที่ AVATAR CLINIC สาขาเดอะไบนะครับ